โย่ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในรายการเดิมนะฮะ Granage Gaming นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำ สกิล ulti นะฮะ เนื่องจากผมไปกดดูตัว K นะฮะ แล้วอยู่ดีๆมีสกิลเพิ่มขึ้นมาเองนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามาได้ไง ก็เลยจะมาสอนให้ใช้ดู เนื่องจากไปค้นข้อมูลมา นะฮะ ที่มันบอกว่าสามารถใช้ได้ต่อเมื่อ ultimate มากกว่า 2 ขั้นก็คือ ultimate ก็คือการโกรธนะฮะ งั้นก็แปลว่าเราต้องโกรธให้ครบ2ขั้น อันนี้คือผมยังโกรธไม่ถึงขั้นเลยนะฮะ ก็คือวิธีทำ ultimate ก็คือตีไปเรื่อยฮะ นะฮะ แล้วจะได้ขั้น1ใช่ไหมฮะ ให้เรากดไปก่อนนะฮะ พอกดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ ไม่รู้นะฮะ แต่ผมปกติผมทำแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องรอจนกว่า ultimate ขั้นแรกจะหมดนะฮะ นี่ครับ พอหมดแล้วใช่ไหมฮะ เราก็มาตีกันต่อฮะ ยิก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 เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย แล้วมันก็จะ สังเกตนะฮะ ตะกี้มันเต็มแล้วนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกรอบ แล้วตีไปเรื่อยอีกรอบนะฮะ มันเหมือนจะนานนะฮะ แต่พอใช้มา โอ้โห โคตรสุดยอดฮะ นะฮะ ออกมาแล้วพวก แล้วพอกดใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะฮะ เอ้ย 3 2 1 ชิง นะฮะ อย่างโหดนะฮะ ตะกี้อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะฮะ แต่คงได้เห็นความโหดกันไปแล้ว งั้นวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ อู้หู้ บ๊ายบายนะฮะ